อารัยังไงคืบหน้าเคอร์เคสคุยหงอีกหนึ่งมื้อได้เช็คบิลเลยนะ อารัยังไงเคเลเฮอร์โพสต์ลาลิเวอร์พูลหลังย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้ เอาแล้วเมื่องานนี้โกนาเต้มองข้ามซาร่ายกเดเบเล่เหมาะที่จะคว้าบอลลงดอร์ อะไรยังไงฟอเรนเวียดหรือแข้ง130ล้านปอนด์คนคนนี้จะเป็นเบอร์10ที่ลิเวอร์พูลรอคอยมานานแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมมิลอสเคอร์เคชแบ็กซ้ายของบอร์นมัธเตรียมที่สลัดเครื่องแบบมาเป็นลิเวอร์พูลในเร็ววันนี้เมื่อการเจรจาระหว่างสองค่ายคืบหน้าไปมากจนเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วโดยการรายงานข่าวจากกูรูซื้อขายฟอริซิโอ โรมาโนว่าหลังจากที่กองหลังดีกรีทีมชาติฮังการีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลลุล่วงตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนก็เป็นฝ่ายบริหารที่แห่งแอนฟิลด์หาทางในการยื่นข้อเสนอเดอะเชอรี่ให้พอใจถึงเวลานี้แล้วทุกอย่างก็ทิศทางเป็นบวกจนแหล่งข่าวใกล้ชิดนะฮะ ไวทาลิตี้สเตเดียมเปิดเผยบอกว่าโรมาโน่นั้นว่าเหลือเพียงแค่หารือกันอีกครั้งเดี๋ยวก็เคาะจบได้ในครั้งนี้ โดยตัวเลขมูลค่ารวมสูงสุดคาดกันว่าไม่เกิน 40 ล้านปอนด์แบบที่สามารถจะแบ่งชำระให้หมดภายในช่วง 2 ปี โดยผู้เล่นวัย11รายนี้ก็ถูกวางเป็นทายาทของแอนดี้ โรเบิร์ตสันในระยะยาว โดยผลงานของซีซั่น 2024 ออกมาโดดเด่นทำไปแล้วมากถึง 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จาก 41 เกมในรวมทุกรายการ เป็นการลงตัวจริงครบทั้ง 38 เกมในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ อารันเงเควินเคเรเฮอร์นายทวารคนใหม่ของเบรนท์ฟอร์ดโพสต์ลาลงไอจีบอกลาลิเวอร์พูลในครั้งนี้แล้วหลังอำลาต้นสังกัดแรกในอาชีพ ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตด้วยนานนับ10 ปี โดยเคเรเฮอร์เองนั้นผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเพื่อที่จะคว้าโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังผ่านการรับใช้หงส์แดงลิเวอร์พูลนานนับ10 ปี นับร่วมสมัยที่เป็นนักเตะในอะคาเดมี่ในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยหลังเป็นขุนพลคนใหม่ของเดอะบีด้วยค่าตัวที่สามารถจะขยับขึ้นได้สูงสุดนะฮะ 18 ล้านปอนด์หรือราว 792 ล้านบาท มือกลางในวัย 26 ปีรายนี้ ซึ่งก็ลงสนามให้กับเรดแมชชีน 67 นัด และก็ได้แชมป์รายการนี้ 9 รายการกับชินแอนฟิลด์ได้โพสต์อำลาอดีตสโมสรทาง IG แล้วเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนผมมาที่สโมสรแห่งนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก 16 ปี จากนั้นอีก 10 ปีต่อมาผมเองก็ไม่เคยฝันได้เลยนะว่าได้เดินทางอย่างที่ผมประสบความสำเร็จเลย การมีโอกาสได้ลงเล่นในการสโมสรแห่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคว้ามาได้แบบไม่ง่าย และมันก็เป็นความทรงจำที่จะอยู่กับผมตลอดไปนับตั้งแต่ที่ผมได้แชมป์รายการแรกในครั้งนี้ขอขอบคุณทุกคนที่สโมสรนับตั้งแต่สตาฟของผมและก็เพื่อนร่วมทีมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพวกคุณทุกคนนั้นช่วยให้ผมเป็นอย่างผมในทุกวันนี้ สำหรับแฟนๆขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่น่าทึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาซึ่งผมเองก็รู้สึกได้เสมอถึงความรักและมันก็มีความหมายเป็นอย่างมากผมมีพื้นที่ให้ในหัวใจของผมสำหรับสโมสรและก็เมืองนี้เสมอขอบคุณทุกคนและก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีอนาคตอันใกล้นี้คุณไม่มีวันเดียวดายนะ อะไรไงอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลชี้ขาดอุสมานเดมเบเร่ศูนย์หน้าเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสเหมาะที่จะได้รับรางวัลบาลงดอร์ในปีนี้ในครั้งนี้เป็นอย่างมากแม้สุดท้ายแล้วโมซาลาห์จะกวาดรางวัลหลายสาขาของพรีเมียร์ลีกก็ตามทีซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์สร้างผลงานในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาได้อย่างน่าทึ่งทั้งพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็คว้ารางวัลดาวซัลโวรวมทั้งได้ตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมจากผลงาน 34 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์จากทั้งหมด 52 นัดในทุกรายการด้วยเหตุนี้เองซาร่าจึงมีชื่อได้ลุ้นซิลรางวัลบาลงดอร์ได้แต่ว่าโกนาเต้เองก็มองว่าเดมเบเล่นั้นเหมาะสมที่สุดแม้ว่าจะมีบรามินยามาลดาวรุ่งของบาร์เซโลนาเป็นคู่แข่งอีกรายเนื่องจากว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จและก็เคลียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในรายการนี้ในการดวลลูกโทษตัดสิน โดยที่ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสพาเปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์จากการพังประตูได้ทั้งสิ้น 33 ลูกและก็อีก 15 แอสซิสต์โดยเกมวันพฤหัสบดีนี้ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะฮะ อุสมานเองก็สร้างผลงานในช่วงซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสมควรได้บอลลงดอร์โคนาเต้ได้ให้คำตอบกับสื่อวันที่ 4 มิถุนายนก่อนเกมเนชั่นลีกรอบตัดเชือกกับวันพฤหัสบดีซึ่งฝรั่งเศสจะต่อกรกับสเปนที่มียามานเป็นตัวชูโรงเดมเบเล่เองก็มีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมผมพูดไม่ออกเลยนะพูดไม่ออกจริงๆและก็ไม่มีใครคาดคิดนะว่าเขาจะทำได้ดีขนาดนี้อุสมานเดมเบเล่สมควรได้บอลลงดอร์ในครั้งนี้เต็มๆเลยนะ อะไรยังไงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกันละนะการย้ายทีมของฟลอเรียนเวียตไปยังลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้ดูเหมือนนักเตะตกลงปรงใจจะเข้ามาเป็นเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของทีมแล้วเหลือเพียงแค่ปัญหาที่ทางตัวทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเรียกร้องมาเท่านั้นเองซึ่งเรามาจะมาวิเคราะห์นะผมเวียดเนี่ยอย่างละเอียดด้วยตัวเลขสถิติและก็สิ่งต่างๆที่เขาเคยทำไว้ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมารวมถึงปัญหาหมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลว่าจุดนี้แล้วสมควรจะแก้ด้วยผู้เล่นรายใหม่ในครั้งนี้หรือไม่โดยเริ่มจากที่ลิเวอร์พูลกับตำแหน่งเบอร์ 10 นะโดยกันนี้อาร์เน่ สล็อตเป็นกุนซือที่ชอบทำฟุตบอลในระบบการเล่น 4-3-2-1 มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเขาทำงานที่เนเธอร์แลนด์แล้วจนกระทั่งเขาก็ยกมันให้เป็นระบบหลักในการทำทีมลิเวอร์พูลจนได้แชมป์ในฤดูกาล 2024 มองผิวเผินระบบนี้ก็ไม่ได้แสดงให้เห็นได้ว่าตำแหน่งในเพลย์เมเกอร์หมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลมีปัญหานัก เนื่องจากว่าพวกเขามีนักเตะอย่างโดมินิค โซบ็อกสไลเป็นเบอร์ 10 ตามธรรมชาติ แถมซื้อตัวมาด้วยราคาถึง 75 ล้านปอนด์ ขณะที่ตัวเงินสำรองหมุนเวียนเป็นหน้าที่ของนักเตะลูกหม้ออย่างเคอร์ติส โจนที่โดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเมื่อสล็อตมาถึง ทั้งสองคนสลับกันลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นยิงประตูรวมกันทั้งสิ้น 8 ลูก โซบ็อกสไล 5 โจน 3 และก็ 11 แอสซิสต์โดยโซบ็อกสไล 6 โจน 5 และก็สร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำรวมแล้ว 39 ครั้ง โซบ็อกสไล 22 โจน 17 อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังคงยังไม่ถูกใจนะฮะโดยแล้วยังไม่ถูกใจกับสล็อตสักเท่าไหร่นัก เพราะไม่อย่างนั้นการ rotation ตำแหน่งนี้จะต้องน้อยมากๆเลยนะ หรือมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นเบอร์หนึ่งของทีม ชัดเจนเหมือนที่ปีกขวามี Mohamed Salah กลางกองกลางคู่มีอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ แล้วก็ไบรอัน กราเชนเบิร์กเป็นต้นในขณะนี้ ซึ่งกลับมาที่เรื่องของเบอร์ 10 ของฝั่งลิเวอร์พูลอีกครั้งจากทางด้านของสถิติดังกล่าวที่อ้างมา จะพบว่าโซบ็อกสไลมีบทบาทในการสร้างสรรค์เกมรุกมากกว่าโจน โดยเฉพาะในด้านการสร้างโอกาสและก็ทำประตู อย่างไรก็ตามโจนมีความแม่นยำในการจ่ายบอลที่สูงกว่า ซึ่งก็สะท้อนถึงสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน แต่จะดีกว่าไหมถ้ามีใครสักคนหนึ่งสร้างสรรค์ และก็ทำประตูได้พร้อมๆกัน ปัญหาหลักก็คือแม้ทั้งสองจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าตำแหน่งหมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลยังคงขาดผู้เล่นที่สามารถจะสร้างสรรค์เกมได้อย่างต่อเนื่อง และก็มีความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย การขาดผู้เล่นที่มีความสามารถในการทะลวงแนวรับ หรือว่าสร้างสรรค์โอกาสจากพื้นที่แคบทำให้เกมรุกของทีมบางครั้งขาดความหลากหลาย เราอยากที่จะให้คุณจำสถิติของโจนกับโซบ็อกสไลด์ข้างบนไว้ให้ดี และก็ลองเทียบสถิติกับทางด้านของเวียดในช่วงซีซั่นนี้ดู ซึ่งคุณจะพบว่าเวียดเหนือกว่าทั้งสองคนทุกด้าน และในบางสถิติเองเวียดเองนั้น คนเดียวเองนั้นก็ยังมีสถิติที่เหนือกว่าเบอร์ 10 ของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2024 รวมกันซะอีกนะ โดยในช่วงซีซั่นนี้เวียดยิงไปทั้งสิ้น 10 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ key pass ไปทั้งหมด 49 ครั้ง เฉลี่ย 2.31 ครั้งต่อเกม สร้างโอกาสของ Big Chance Create 7 ครั้ง อัตราความแม่นยำในการยิงประตู 69.9% และนี่คือสถิติของเวียดเหนือกว่าทั้งสองคนอย่างเห็นได้ชัด ส่วนสถิติเดียวที่ด้อยกว่าคือสถิติในการผ่านบอลสำเร็จของเวียด ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 82.2% ในขณะนี้ ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลต้องการทะลุทะลวงพื้นที่สุดท้าย ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องการ เพราะทีมที่เล่นกับลิเวอร์พูลมักจะตั้งรับลึกแทบจะเอารถบัสมาจอดอยู่เป็นประจำ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาฟลอเรนเวียดเนี่ยจึงมีข่าวจ่อจะย้ายไปอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างหนาหู และถ้าคุณคิดว่าสถิติเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะ เราลองไปดูเหตุผลเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะฮะ ว่าทำไมหงส์แดงจึงจ่อทำลายสถิติสโมสร ด้วยค่าตัว 130 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันรายนี้มาร่วมทีมให้จงได้ เริ่มที่พรสวรรค์ของแท้จริงอยู่ที่การเป็นหมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลนั้นจะต้องทำงานหนักและก็มีหน้าที่ที่หลากหลายมากกว่าการสร้างเกมรุกแต่ว่าบางทีพรสวรรค์ของเวียดเองนั้นอาจทำให้เขาได้รับสิทธิ์ในการไปเล่นเกมรุกมากเป็นพิเศษแบบที่โมซาลาห์เคยได้รับโดยชวีออรอนโซอดีตกุนซือไร้พ่ายของเรโวโคเซนบอกว่าพรสวรรค์ของเวียดไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนแต่มันคือนักฟุตบอลคนหนึ่งต้องการมากที่สุดเพื่อที่จะได้ไปถึงระดับนักเตะชั้นยอดนั่นคือรู้ว่าควรทำอะไรในเวลาไหนฟอเรียนเนี่ยรู้ว่าเมื่อใดควรจะเล่นง่ายเมื่อใดควรจะสร้างสรรค์นั่นคือสิ่งที่เขาทำได้อย่างโดดเด่นในครั้งนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ